ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็นะคะก็ได้อยู่ที่โยนห่วงนะคะ มีกิจกรรมให้เล่นมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโยนห่วงปาโป่งนะคะ อ่า ดูค่ะ มีปาโป่งค่ะ ต่อไปมียิงธนูด้วยนะคะ
เท่าไหร่คะ
สี่สิบเหมือนกันนะคะ มีโยนไข่ฟรีด้วยนะคะ ยังไงเอ่ย ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูครู BoBae นะคะ ในการยิงธนูนะคะ
แล้วมันยิงยังไงก่อน
นี่มันต้องแบบ
ต้องยังไงอะ
มันต้องใส่ยังไงคะ
ใส่อย่างนี้เหรอคะ
แล้วก็ง้าง ไอ้นี่หรือเปล่า
อันนี้เหรอคะ
ผิดฝั่งหรือเปล่า ค่ะ เอาเลขสิบค่ะ ปล่อยเลยค่ะ นี่มองในนี้ค่ะ โอ้โห เยี่ยมมากค่ะ เห็นไหมคะ เป๊ะปังอลังการเวอร์มาก
สุดค่ะเพื่อนดึงอีกดึงอีก ดึงเออดึงข้างที่ถนัดแล้วก็เล็ง เออสองนิ้วพอเขาบอก อีกอีก เล็งค่ะเล็ง เออเอาอีกค่ะดึงอีกค่ะดึงอีกค่ะ เพื่อนไม่ใช่เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยปล่อย อาจารย์เพื่อนเล็งเพื่อนเล็งในเป้าค่ะปล่อยปล่อยเลย เดี๋ยวนะคะ ถึงหรือเปล่า หกคะแนนนะคะ
ว่าจะขนาดไหนนะคะ เอากระเป๋าออกก่อนไหมคะ เดี๋ยวจะโทษนู่นโทษนี่ <laughs> ถ้าถ้าแบบว่าเออแต้มไม่ได้ตามเป้า
เอาลงข้างล่างอีกให้มันตรง
ใช่ปะหรือขึ้นไปหน่อย ใช่ปะ
เรามาดูทักษะอาจารย์เปรม
อ่าผู้ที่บอกว่าตัวเองผ่านมา หลายกีฬาในชีวิตนี้นะคะ โอ้โห
ใครก็ทำได้นะคะอาจารย์แป้ง
แล้วทำไมดิฉันทำไม่ได้คะคุณพี่ ค่ะ สิ่งที่เราได้มานะคะ จากการยิงธนูนะคะ โดย
ภาคเซียนของเรา
เอ่อน่าจะได้จากทั้งสองคนนี้นะคะ ที่ได้แต้มสิบถ้าแบบว่าให้ดิฉันยิงคนเดียวก็คงจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ อันนี้เป็นตุ๊กตานะคะ เป็นน้อง อ่าน้องอุ๋งนะคะอ่านู่ค่ะอะไรคะ โอ้โห เริ่มมี อันนี้แพะใช่ไหม แพะอุ้ย อุ้ยมีตรงนี้ด้วยอ่ะ แพะนะคะ โอ้โห มีหลากหลายอย่างจริงๆนะคะ อุ้ย นี่แหละ อุ้ยนี่มันท้องหรือเปล่าวะหรือมันอ้วน ดูดิ โอ้ น้อง อุ้ย มีเข่าด้วย อุ้ย น่ารักจังเลยอะน้อง น้องแพะ
แพะ
อุ้ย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 
ฮัลโหล
อุ้ยฮัลโหล
ฮัลโหลน้องแพะ
อุ้ยมันปีนได้แบบนี้เลยอะ เราไม่มีอาหารให้เธอเลยอะ เธอกินอะไรได้บ้างเนี่ย อุ้ยเราไม่มีเลยอะดูมองดิ
แพะรับบาป
อุ้ยดูตา
ทำได้เพียง
อุ้ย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  อุ้ย นี่ไงนางกินได้ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่ที่โรงนาดูบัวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลานนะคะ มีที่นั่งพักผ่อนนะคะ มีอาหารขายด้วยค่ะ โอ้ นะคะ เอาอุ้ยอุ้ยน้องอะไร อุ้ย น้องหมูเหรอ น้องหมู อุ้ย ไปค่ะ ตากล้องถ่ายด้วยไหมคะ เออคุณหมู คุณหมูกับน้องหมูนะคะ อุ้ย มันยิ่งกว่า ยิ่งกว่าหมาที่มาสวอปใหญ่มากเลยอะ
แม่แม่ถ่ายให้หน่อย
เอามาเร็วเอามาเร็ว เดี๋ยวขอถ่ายรูปให้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
น่าจะเป็นเอ่อบึงบัวอะไรสักอย่าง
ค่ะ อันนี้ก็คือน่าจะตรงกับคอนเทนต์กับชื่อร้านนะคะว่ามาดูบัว อ่ะเดี๋ยวเราหาบัวก่อนเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะตรงนี้น่าจะเป็นส่วนของผักกวาง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวอะไรอ่ะ
เพื่อนมันอยู่ในน้ำคงไม่ใช่หมู
อ๋อปลาเนอะไม่นึกว่าแบบ ทำไมมันดูเหมือนพยูนเลย อุ้ยทำไมมันหน้าตาแบบเนี้ย มันหน้าตาเหมือนหมูเลย
อยากแบบเอามือสัมผัส
อุ้ย ดีอ่ะที่นี่ดีจังเลยนะคะ นี่เดินกันไม่กี่โซนนะคะ มาค่ะ
กวางดาวด้วยนะแล้วก็มีชิงช้าโอ้ยนั่นไงกวาง
มีกวางด้วย มาเร็วมาเร็ว
กันนะคะเพื่อนถ่ายตรงนี้นะ โคนใช่ไหม
โอนค่ะ สวยจังเลย ต่อมาค่ะ มาเจอน้องกวางนะคะ มียีราฟไหมไม่น่ามีเนอะ ดูกันค่ะ ย่าให้น้องกวางน้อย เอ้า ตัวจริงเปล่า ฉันก็เดินเลยไปเนอะพลางตัวมากค่ะอุ้ยนี่คือเขากวางอ่ะ ไก่ไก่ย่างอะไรนะเขาสวนกวางเหรอ น้องไม่มีอะไรให้นางเลยอ่ะ
เขาสวนกวางก็นี่นะคะเราได้มาถึงเขาสวนกวางแล้ว
ใช่ค่ะโอ้ตายแล้วตายแล้ว
ใช่นะคะแม่ขอนแก่น
เอ้า ก็ต้องแบบอาหารทุกประเภทเนอะ